เพราะความเหตุอันใดเพราะความรักเธอเริ่มต้น ชายทุกคนหลีกไกล
กินอะไรมาเนี่ย
เหตุอันใดเธอเคยคิดดูหรือไม่ ใคร ล้อมกรอบตัวเองตั้งข้อแม้
เหตุอันใดเพราะความรักเธอ
เหตุอันใดเพราะความรักเธอเริ่มต้น ต้น
ต้นอะไร
ต้น ข้อความรักเธอเริ่มต้น
ต้นกับอะไร คล้องจองกับอะไร
ต้น ต้น เอ๊ะมันทำไม
ต้นกับอะไร
หายอ่ะ
ต้นกับอะไรลองดิ ลองคิดดิ
ต้น ต้นกับอะไร แล้วต้นกับอะไรครับ
เออต้นกับอะไรมันคล้องกับอะไร
ต้น เธอเริ่มต้น ต้น เพราะความรักเธอเริ่มต้น คน
เอออะไรคน
ชายทุกคน
เออ ใช่ป่ะ อ่ะเอามา เหตุอันใด
เหตุอันใด
ความ
เหตุอันใดเพราะความ
เหตุอันใดอย่าสูงไป
เหตุอันใดเพราะความรักเธอเริ่มต้น ชายทุกคนหลีกไกล เหตุอันใดเธอเคยคิดดูหรือไม่ ใหญ่
ใคร
ล้อมนี่แหละนี่แหละ
ไม่ใคร
ใครล้อมกรอบตัวเอง ตั้งข้อแม้ รักเสียมากมาย
ตั้งตรงนี้ตรงนี้ดีตั้งข้อแม้ รักเสียมากมายเอาเท่ๆนะ
ตั้งข้อแม้ รักเสียมากมายจะมีทางจะมีชายใดเป็นได้
ตั้งข้อแม้รักเสียมากมาย
จะมีชาย
มายกับ
ชาย
ชาย ทำไม
ตั้งข้อแม้ตั้งข้อแม้ยังไงครับมัน
ตั้งข้อแม้รัก
ตั้งข้อแม้รักเสียมากมายจะมีชาย
ใดเป็นทำไมหรอ อะไรหรอ
อยากให้ครูไปถ่ายด้วยไง
ไม่อยากถ่าย
โอ้ยครูเมื่อกี้ครูวิ่งมารอบนี้ดูเหงื่อดิ
ไม่เป็นไรครับ ถ่ายรูปครับครู
ยังไม่ไป ไปถ่ายอีก
ไม่มีใครว่างไปเรียกมาอีกเบียร์
ครับ
มันไม่พอเฟรม
เบียร์เราไม่ว่างนะเบียร์เรากำลัง
ขอถ่ายรูปกับครูก้องหน่อยครับ
กำลังเรียนอยู่อ่ะ
ไอ้ข้างในเย็นอ่ะ เมื่อกี้เรากำลังวิ่งอยู่เลยน่ะ
บางคนก็เวฟของกินบางคนก็นั่งคุย
ดูเหงื่อดิ สอนข้างนอกเนี่ย
แล้วครูก็ไม่ถอดเสื้อ
เออแล้วไปค่อยถอดเสื้อวะ ไม่เขาต้อง keep character เขาต้องใส่แจ็คเก็ต
มาเร็วครูเอ๋
ถ่ายด้วย ต้องถอยมาเยอะๆ
ฉันอยู่ข้างหลัง
ถอย
ฉันอยู่ข้างหลังเหมือนกัน ให้คู่นั้นเขาอยู่ข้างหน้าไป ต้องถ่าย
เดี๋ยวถ่ายคู่ก่อนถ่ายคู่ก่อนแป๊บนึง
ทำไมอยู่ริม
ไม่ได้
ทำไม
กล้องไหนวะ
ทำไมไม่ยืนตรงกลาง
ครูต้อง
เอ้า
อ่ะครูต้องขยับซ้ายมาอีกครับขยับซ้าย
มันกลับด้านครับมันกลับด้านใช่ใช่มันกลับด้าน
ครับนี่ทางนี้ครับ
สี่
แล้ว
คุย
พี่ถัง
แล้วทำไมตามองเนี่ย
เอาใหม่ครับเรามองกล้องเรามองกล้องเอาใหม่ครับเอาไหน
ครูหล่อแต่พี่ถังหน้าบวมตากำใช่
เออ
ตาต่ำ
เอาอันนี้
โอ้โห
เดี๋ยวถ่ายกันกระดาษหมด
มองไม่ทำไมถังไม่มอง
เออนั่นแหละ
มันมองลืมมอง
โอ้ย
เอา
มันจะได้มองใกล้
พี่ถังมองกล้องมองกล้อง เออ
ๆเออนี่ดีนี่ดีนี่ดี
ภาพรวมภาพรวมภาพรวมเร็ว
เออ
เอาเร็วๆครอบครัวครอบครัวครอบครัว
อยู่ข้างหลัง
I love you นะ
I love you
โหต้องถ่าย4ใบเลยนะเนี่ย กี่ใบ
พี่ถังไปกดเฮ้ยเต้ย
ทำไมข้างนี้ไม่ใครยืนวะ
เต้ย
ข้างนี้ไม่ใครยืนอ่ะ
กลับข้างมันอยู่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เฮ้ยแต่
เยอะพี่
เราระวังนี้
ครูอยู่ตรงนี้ถูกแล้ว
แล้วเดี๋ยวเต้ยอยู่ตรงนี้เหรอ
เออเออ
เออ กดสิกด
เอาใครกดอ่ะ
ปริ้นปริ้นปริ้น
ต้องทำ6ใบจะได้
ครับเอาอีกถ่ายถ่าย
กระดาษ
ครูจะได้
เอาไว้ให้ถังนั่นแหละ
ครับได้
แต่ละคน
Good morning นะ
ร้อน
หนูเข้าที่เดิมนะคะ
อ่ะหนูเชิญที่เดิมมา เฮ้ยตรงไหนวะ
เฮ้ยปิ้นเลยปิ้นเลยปิ้นเลยเอารูปนี้
แต่รูปตัวเองดีนะเอารูปนี้
แหม
อยู่ระยะไกล
นี่
หน้าเล็ก
ตอนนี้
มา
ไม่ใช่นี่นี่
รถมาพวกแกทำไมไม่สอน
ไม่ตอนนี้
ไฟ
ข้างล่างหน้าจอทำไมโค้งเนี่ย
ถ่ายรูปหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
ไงดี
หนูอยู่โอเค
เฮ้ยน่าจะ
อะไรน่ะ
สลังเฮโย
รักกัน
ร้อนอ่ะ
พอเอาไปเลยรูปเนี้ย
นี่ให้ครู
น่ารัก
เสียงแบบ
เสียงแห้งเสียงแบบ
เสียงแบบ
แค่มากน่ารัก
น้ำบ้วนปาก
เมื่อกี้เราก็เกลือเลย
ฉันกลับเลย
ไม่บ้วนก็
รูปนี้น่ารัก
แล้วทำไมไอ้ข้างๆนี่มันมีไว้ทำอะไรให้เราดึงออก